ตอน Two word verb ภาค สาม คุณผู้ฟังครับวันนี้นะฮะจะเป็นตอนสุดท้ายนะครับของ phrasal verb เนี่ยนะฮะที่ผมคัดมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังที่จริงมีเยอะมากนะครับ แต่เราก็หยิบอันที่เด็ด ๆ อันโดนๆ อันที่ใช้บ่อยๆ มาแล้วกันนะฮะ หลายอันใช้ที่ทำงาน บางอันก็ใช้ในชีวิตส่วนตัวได้นะครับผมบางอันก็ดูหนังฟังเพลงจะได้เข้าใจนะครับ เรามาเข้าสู่ two word verb เนี่ยนะครับ ในภาคสุดท้ายนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงตัวอักษร S T นะฮะ แล้วก็พวก W U อะไรเงี้ยนะครับ อันสุดท้ายๆแล้วกันนะจ๊ะ เอาละครับ เรามาลองดูกันเลยทีเดียวนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ อันดับที่ หนึ่ง ครับ screw up screw up นั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยครับคำว่า screw เนี่ยนะครับ มันจะแปลว่าอะไรครับ มันคือตัว น็อต ที่เอาไว้ไขนะที่คนไทยไปออกเสียงว่า not ที่จริงฝรั่งเรียกว่า screw ครับ แต่เวลาฝรั่งเขาบอกว่า screw up มีพี่น้องอีกตัวหนึ่งคือ mess up screw up หรือว่า mess up แปลว่าทำพลาด หรือว่าทำเสียหรือทำพังนั่นเองครับ อันดับต่อไปนั่นนะครับผมนะฮะ อันดับต่อไปนั่นนะครับ อันนี้ดีกว่า ชาวไทยนั่นนะครับก็จะรู้จักกับ set up อยู่แล้วเนาะ set up ก็คือการอะไรฮะ การตั้งใช่ไหมตั้งค่า หรือการนะครับเขาเรียกว่าตั้งงานอะไรขึ้นมา set up งานหรือ set up project หรือ set up computer ใช่ไหมฮะ แต่วันนี้นะครับแน่นอนครับเรารู้จัก set up อยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้มีอีกหนึ่งเซตแต่จะมีเพิ่มพยางค์อันหนึ่งก็คือ settle down นะครับ settle down อันนี้เราใช้กันบ่อยนะครับ settle down มี สอง ความหมายนะครับ ทุกคนอยู่ในความสงบ ทุกคนอยู่ในความสงบครับ settle down everyone please settle down นะครับ กับ สอง ครับ เป็นอันนึงที่พี่น้องชาวไทยหลาย ๆ คนชอบทำนะฮะในชีวิตคือไปย้ายอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไปไปตั้งถิ่นฐานไปตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็คือ settle down นั่นเองครับ Many Thai people settle down in America. Many Thai people settle down นะครับ in England เป็นต้น อันดับที่ สาม show ครับ show แน่นอนครับเรานี้เรามาลองดูคำว่า show กันหน่อยดีกว่านะครับสองอันของ show ครับ อันดับที่ หนึ่ง ครับก็คือ show off อันนี้ก็คือพวกอวดหรือขี้เก๊กฮะ He likes to show off เออน้องจะพี่เนี่ยนะ บ้านพี่เนี่ยมีรถ สาม คัน แต่ถูกยึดหมดละ ส่วนบ้านสองหลังเนี่ยก็นะติดแบงค์เออแล้วมึงจะมาบอกกูทำไมวะเนี่ยนะครับ show off ครับ show off ก็คือชอบเก๊กชอบอวดนั่นเองครับ He likes to show off นะครับ Stop showing off. Show off คือชอบอวด ชอบเบ่ง ชอบเก๊กนั่นเอง อีกหนึ่ง show ครับก็คือ show up show up show up ฝรั่งอาจจะบอก show up นะฮะ he didn't show up แล้วก็ show up show up wow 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 อะไรวะเนี่ย show up เนี่ยนะครับแปลว่าโผล่มาหรือว่าปรากฏตัวมานั่นเองครับ เป็นสาขาสองของคำว่ามานั่นเองครับ He didn't come.
ก็อะไรครับ he didn't show up อ่านะครับ he didn't come หรือ he didn't show up last night นะครับ คือเขาไม่ได้ปรากฏตัวมาหรือเขาไม่โผล่มาให้เห็นเลยนั่นเองนะครับ อันดับที่ สี่ นะครับ คุณผู้ชมก็รู้จักคำว่า stand by อยู่แล้วเนาะ stand by ใช่ไหมครับ แต่ stand by ก็ไม่ยากนะครับจริง stand แปลว่ายืน by คือตรงนั้น ดังนั้น stand by ก็เลยแปลว่าอะไรครับ ยืนตรงนั้นแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม ก็เลยกลายเป็นนะฮะความหมายก็คือพร้อม เวลาโทรทัศน์ของคุณ stand by คืออะไร มันพร้อมที่จะเปิดทุกเมื่ออ่านะครับ stand by ชาวไทยรู้อยู่แล้วไม่ต้องสอนหรอก แต่จะมีอีก สอง stand ครับหนึ่งก็คือ stand for stand for แปลว่าย่อมาจากนั่นเองครับ อย่างเช่น เค เอฟ ซี stands for Kentucky Fried Chicken หรือ เอ ที เอ็ม stands for นะฮะ automatic teller machine นะครับ อันนี้ stand for ส่วนอันดับต่อไปครับ stand in นะครับ stand in อย่างเช่นวันนี้ผมอาจจะเป็นอาจารย์คุณครับ แต่ผมสอนคุณไม่ได้นะครับอาจารย์ Eugene is going to stand in for me นะครับ stand in for me today he's going to stand in for me today ก็คืออะไรครับ เหมือนที่เขาบอกนะครับอ๋อจาพนมไม่ใช้ stand in stand in ก็คืออะไรครับ เป็นคนมาทำแทนนะฮะส่วนจะมีการ stand in เนี่ยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาจะมาทำแทนให้ผมนั่นเองครับ เอาละครับลำดับที่ ห้า นะครับ คุณผู้ฟังครับ step up เคยดูหนังเรื่องทั้ง step up ไหมครับ step up นะ you have to step up ก็คืออะไรครับ ต้องเพิ่มระดับนะความเก่งหรือว่าเพิ่มพลังเข้าไปมากขึ้นใช่ไหม you have to step up your work step up your efforts ใช่ไหมครับ step up นะฮะก็คือการเต้นให้เพิ่มพลังมากขึ้นใช่ไหมฮะ shut down ก็คือปิดเครื่อง shut up ก็คือหุบปาก ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว slim down คือผอมลงนะฮะ ไม่ใช่ slim up นะฮะนี่ฝากไว้ด้วยนะครับ slim down คือผอมลง ไม่ใช่ slim up นะฮะ อันนั้นยี่ห้อของร้านที่ลดน้ำหนักนะฮะ แต่ถ้าจะบอกเฮ้ยคุณผอมลงนะ oh you slim down นั่นเองนะครับ you slim down นั่นเองนะ sit up ก็คือออกกำลังกายหน้าท้องใช่ไหมฮะ uh, save up อันนี้ก็ดีนะฮะ save up ก็คือ verb to เก็บเงินนะฮะ save up ก็คือเก็บเงินนะครับผมนะฮะ แล้วก็สุดท้ายกันนะฮะ stop by ก็อันนี้ก็สอนไปแล้วตอน drop by นั่นนะครับ drop by ก็คือ stop by คือ verb to แวะ อย่างเช่น let's stop by the gas station เราแวะปั๊มกันดีกว่านะครับ เอาละครับคำที่ หก นะฮะ เราเข้ามาสู่สู่ตัว T กันแล้วนะครับ เราไปดูคำว่า take กันก่อนดีกว่าครับ เพราะ take เนี่ยมีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ อันที่หนึ่งครับก็คือ take away อันนี้ชาวไทยรู้อยู่แล้วก็คือนะเอาอาหารกลับบ้าน take away อันดับต่อไปคือ take care of นั่นเองครับ take care of ต้องมี of ด้วยนะฮะ เพราะถ้าไปบอก take care my friend ก็จะแปลว่าดูแลตัวเองนะจ๊ะเพื่อน ต้องเป็น take care of my friend ต้องไปเลี้ยงดูดูแลเพื่อน take care of my father I have to take care of some business I'll take care of it for you I'll take care of it for you จะกลายเป็นสำนวนวลีที่แปลว่าเดี๋ยวผมจะดูแลเรื่องนี้ให้ เดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับ แน่นอนครับ take care of take off นะครับ take off ก็รู้จักอยู่แล้วในนอกก็คือถอดใช่ไหม take off your shoes take off your clothes baby take over ก็คืออะไรครับ ก็คือนะการเข้าไปนะฮะคลุมครอบคลุมนะฮะหรือการไปยึดนะฮะยึดบริษัทหรือยึดนู่นยึดนี่เนี่ยนะครับ ก็คือเข้าไป take over ใช่ไหมครับ อันดับต่อไปนะครับ take out โอ้โห นี่ก็ไม่ยากเห็นไหมฮะ รายการ Take Me Out Thailand พาออกไปเที่ยว พาออกไปเดทครับ I'm gonna take her out. Take her out คือพาออกไปเที่ยวข้างนอกนั่นเองนั่นนะครับ และ take อันสุดท้ายครับ อันนี้ผมชอบ take back. Take back แปลว่าถอนคำพูด I'll take I take it back. Okay okay I'm sorry, I'm sorry. I take it back. I take it back คือผมขอโทษครับ อันดับต่อไปเนี่ยนะครับผมคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเราไปดูอันดับที่ เจ็ด นั่นเองครับคำว่า turn turn มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะจ๊ะหนึ่งครับ turn around ก็แปลว่าหมุนใช่ไหมหรือหันหน้า เคยไหมครับ ที่เราอยู่ในลิฟต์แล้วอยากจะเมาส์คนข้างหลัง แล้วเราก็บอกเพื่อนของเราว่า อย่าเพิ่งหันนะเว้ย แล้วเพื่อนเราก็หันไปบอกทำไมอย่าบอกว่าอย่าเพิ่งหันไงไอ้นี่ใช่ไหมครับนะฮะอย่าหันนะอย่าหันนะทำไมเหรอแล้วก็หันไปก่อนนะครับ Don't turn around. Turn around ก็คือหันนั่นเองครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ turn around แต่ต่อไปเนี่ยนะครับเราก็เริ่มจะเจอมากขึ้นนะครับในบริษัทองค์กรนะครับ turn over นั่นเองครับ turn over ก็คืออะไรล่ะครับ ก็คือการที่มีการเข้าออกของพนักงานเนี่ยนะครับ เยอะหรือน้อย turn over ที่นี่สูงมากเลยนะครับคุณคริส โอ้พนักงานของเรา turn over น้อยมากเลยนะครับ turn over ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่ชาวไทยใช้ทับศัพท์บ่อยเนาะดังนั้นครับ turn over ก็คืออะไรครับ ก็คือการที่มีการเข้าออกของพนักงานเนี่ยนะครับ หรือ turn over ที่จริงแปลว่าพลิกคว่ำก็ได้นะฮะ อย่างเช่น the car turned over ก็แปลว่าอะไรครับ รถเข้าออกบริษัทเยอะไม่ใช่นะครับ the car turned over ก็คือพลิกคว่ำเลยทีเดียวครับนะ turn over นะฮะ แต่ turn นี่นะครับผมอีกอันหนึ่งที่เราเจอกันเนี่ยนะครับ บ่อยที่สุดเลยครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือชุดนี้ครับ อย่าลืมเด็ดขาด turn on turn off แล้วก็ turn up turn down นั่นเองครับ turn on เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าห้ามใช้ open the computer นะครับ อันนั้นคือต้องเอาไขควงมาแคะเปิดคอมพิวเตอร์มาดูแผงวงจร ต้องเป็น turn on the computer turn on the lights ถ้า turn off ก็คือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ใช่ close นะครับ turn on คือเปิด turn off คือปิดนั่นเองครับอ่านะฮะ turn on คือเปิด turn off คือปิดครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ turn on ก็ยังสามารถจะแปลได้ว่าอ๋อเกิดอารมณ์ได้นะจ๊ะโอ้อย่างเช่นครับโอ้ don't turn me on น้องอย่ามาอย่ามาอย่ามาอ่อยพี่เซอย่ามาทำให้พี่นั้นมีอารมณ์ขึ้นมีขึ้นนะครับ หรือมันจะมีเพลง turn me on turn me on turn me on ก็คืออะไรครับ ก็แปลว่าทำให้พี่มีอารมณ์เหมือนกับเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าของพี่ แล้วมัน spark แล้วมันก็ hot ขึ้นมานั่นเองครับ turn on ก็แปลว่าเกิดอารมณ์ครับส่วนมากจะเป็นอารมณ์แบบนะแบบนะรู้สึกสยิวสยิว turn off ก็คือหมดอารมณ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับก็คือ turn up กับ turn down ครับ เร่งและก็หรี่ อย่างเช่นครับ turn up the T V ก็คือแน่นอนครับเร่งเสียงโทรทัศน์ให้ดังขึ้น turn down the volume หรี่เสียงหน่อยได้ไหม turn down the radio ลดเสียงนั่นเองครับ และแน่นอนครับ turn up กับ turn down นอกจากจะแปลว่าเร่งและก็หรี่เนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะแปลได้ว่าอะไรได้ไหมครับ turn up คือโผล่มาเหมือนคำว่า show up นั่นเองครับ และ turn down นอกจากจะแปลว่าหรี่แล้ว turn down ก็ยังแปลว่าอะไรครับ turn down ก็แปลว่าปฏิเสธนั่นเองครับ อย่างเช่น I invited her to dinner but she turned me down. She turned down my invitation. She turned down my invitation คือเธอปฏิเสธไม่ยอมรับนั่นนะฮะ ไม่ยอมรับคำเชิญของผม She turned me down. อันดับต่อไปเป็นอันดับที่ แปด นั่นเองนะครับ คุณผู้ฟัง อันดับที่ แปด นะฮะ นั่นก็คือคำนี้เลยนะครับ นั่นก็คือคำว่า tell นั่นเองครับ มันจะมีอยู่สองอันนะครับ tell off กับ tell on Tell on คือ verb to ฟ้องครับ อย่างเช่น I'm gonna tell on you. I'm gonna tell on you ก็คือฉันจะเอาเรื่องเธอนะนะ ไปฟ้องให้กับแม่หรือไปฟ้องให้เจ้านายหรือไปฟ้องให้คนอื่นฟังนะ tell on นะครับ tell on ส่วนถ้า tell off เนี่ยนะครับ แปลว่าด่านั่นเองครับ ส่วนมากแล้วนะครับ จะมีกรรมเข้ามาเสียบตรงกลาง อย่างเช่นครับ my boss told me off. My boss told me off เพราะ tell ช่องสองคือ told ใช่ไหม My boss told me off นั่นเองนั่นนะฮะ so tell on คือฟ้อง tell off ก็คือนะฮะ ก็คือ verb to ดุด่าว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ tell on tell on ฟ้อง tell off ดุด่าว่า ส่วนมาก tell off จะกลายเป็น told off นั่นเองนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คืออันดับที่ เก้า นะครับ อันดับที่ เก้า กับอันดับที่ สิบ ผมจะนะครับเก็บตกด้วยนะฮะ พวกภาษาอังกฤษในตัว W แล้วกันนะครับ ว่าเรามีอะไรกันบ้าง แน่นอนครับ แน่นอนชาวไทยครับ ชาวไทยก็รู้จักอยู่แล้วเนาะว่า warm up นะฮะ ก็คือ verb to อะไรครับ verb to อุ่นเครื่องเวลาจะออกกำลังกาย แต่ได้จริง warm up นอกจากจะแปลว่าอุ่นเครื่องก่อนจะออกกำลังกาย warm up ก็จะแปลว่าการอุ่นอาหารได้เหมือนกันนะฮะ warm up the food นั่นเองครับ I'm gonna warm up the food เพราะชาวไทยชอบบอกอะไรครับ I'm going to wave the food เออฝรั่งจะฟังว่าจะเอาอาหารไปโบกนะฮะ เออเดี๋ยวผมจะโบกอาหารสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวโบกไปนู่นเลยนะฮะ ไมโครเวฟแล้วก็ตัดสั้นเป็น wave ไม่ได้นะครับ เพราะ wave แปลว่าโบก หรือแปลว่าคลื่น ดังนั้นครับ ถ้าจะอุ่นอาหารนะครับ ต้องเป็น warm up the food นั่นเองครับนะฮะ หรือแน่นอนครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มจะอุ่นขึ้นนะ the weather is warming up นั่นเองฮะ it's warming up นะครับ warm up อีกอันนึงนะครับผมเนี่ยนะฮะ นอกจาก warm up แล้วมันจะมีอันนึงที่ชาวไทยนั้นต้องรู้จักก็คือคำว่า wash up นั่นเองครับ wash up wash up นั่นนะครับ ถ้าไปแปลตรงๆก็คือล้างข้างบน ล้างข้างบนใช่ไหม wash up มันแปลว่าล้างจาน มันคือสาขา สอง ของ wash the dishes นั่นเองครับ ซึ่งแผนกล้างจานในร้านอาหารเขาเรียกว่าแผนก washing up นะฮะ แผนก washing up นั่นเองครับ so wash up ที่จริงก็จะแปลว่าล้างจาน หรือก็จะแปลว่าอะไรครับ ไปล้างหน้าทำให้ตัวเองนั้นสดชื่นมาใหม่ก็ได้นะครับ You look really tired. uh, go and wash up and come and have dinner นะครับ Go and wash up and have dinner เด็กไทยก็ไปล้างจาน แต่ปรากฏไม่มีจานให้ล้าง เพราะถ้า wash up and have dinner ก็คือน่าจะแปลว่าไปล้างมือล้างหน้าให้สะอาดเรียบร้อยแล้วมากินข้าว แต่ถ้าหลังอาหาร wash up น่าจะแปลว่าล้างจานนะครับอ่า อีกอันนึงนะครับ อย่าลืม watch out watch out ก็คล้ายๆกับคำว่า look out นะครับ เดี๋ยวก็งง watch out เอ่อทำวัดเช้าหรือวัดเย็นวะเนี่ย watch out หรือ look out ก็จะแปลว่าระวัง ระวังนะครับผมระวังนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนะครับคุณผู้ฟังครับ อันดับที่ สิบ นะครับ อันดับที่ สิบ wrap up นั่นเองครับ wrap up คือ verb to ห่อนั่นเองฮะ wrap up the food wrap it up ก็คือห่อมันซะห่อมันซะ wrap up the food คือห่ออาหารแล้วกลับบ้านเลยครับ หรืออย่างที่เขาบอกครับว่าคืออะไรครับเออผมอาจจะเป็นคนที่รูปไม่หล่อแต่หน้าห่อกลับบ้านนะอาใจเนี่ยนะครับ แต่แน่นอนครับ wrap up นอกจากจะแปลว่าห่อแล้ว ก็แปลว่าการจบหรือการปิดนะฮะ โดยบริบูรณ์หรืออย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ แน่นอนครับคุณผู้ฟังครับ I'm going to wrap up this lesson with the last word นั่นก็คือ wrap up นั่นเองครับ โอเค guys, let's wrap it up. โอเคครับพี่น้องครับ เราห่อพูดง่ายคือไม่ใช่ห่อแล้วครับ เราเป็นไงฮะ เราเก็บของและเราจบเราเราเลิกกันเลยตรงนี้ดีกว่านั่นเองครับ ดังนั้นครับคุณผู้ฟังครับ wrap up ภาษาอังกฤษก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าห่อแต่ก็แปลว่า ปิดฉากหรือว่าเก็บของหรือว่าหยุดหรือว่าเลิกทำสิ่งสิ่งนั้นเองครับ I'm going to wrap up this presentation by saying thank you very much for coming and I hope you learn a lot from this presentation today อะไรเป็นต้นอะนะฮะ อันนี้ก็เอาไปใช้ในการ present งานได้ด้วยเหมือนกันครับ wrap up นั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับนะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับ บางคนฟังไปแล้วอาจจะยังจำไม่ได้ เพราะบางคนเป็นคนที่ฟังไม่เก่ง ดังนั้นอาจจะบางคนเรียนรู้ดีโดยการจดโดยการต้องขยับตัว อาจจะต้องมา write down what you hear อีกทีนะอาหารนี้แถมให้อีกอันนึงนะฮะ So ladies and gentlemen, if you don't remember what you are listening to ถ้าคุณจำอะไรไม่ได้ที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับ you might want to write it down. You might want to write it down. อาจจะลองจดลงไปดูนะครับ เขียนลงไปเพื่อจะได้จำได้อีกหนึ่งทางนั่นเองครับ เอาละครับ ladies and gentlemen, I'm going to wrap up this lesson. Thank you very much for listening. ขอบคุณมากนะฮะที่ฟังเราเนี่ยนะครับ และก็ขอให้โชคดีมีชัยกับภาษาอังกฤษนะฮะ ใน Western Digital Speak Spark English Chris English Top ten ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ตแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ Chris English Top ten ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต